ตายห่าครับจำนวนสสใกล้กันขนาดนี้ตีกันตาย
ไอ้สัส
ร้อนขึ้นมาซะอย่างนั้นฮะกับประเด็นสภาผู้แทนราษฎรว่าใครจะนั่งเก้าอี้ประธานเพราะเพื่อไทยออกมาพูดว่าพรรคเพื่อไทยเองก็อยากได้ตำแหน่งประธานสภาอยากได้มาตั้งแต่ MOU แล้วด้วย
แต่เราตอนนี้เรามีใจว่าจะเสนอใครใน
คงเป็นเรื่องที่กรรมการพรรคบริหารพรรคจะต้องนำมาหารือกันในที่ประชุมพรรคอีกครั้ง
ก่อนหน้านี้มีชื่อของคุณหมอชลน่าน
นะครับ ถามว่าคุณหมอชลน่านเหมาะสมไหมเหมาะสมนะครับ เหมาะสมท่านมีประสบการณ์ในสภาสส6สมัย แล้วก็เรื่องข้อบังคับเรื่องอะไรคุณหมอก็เป็นคนเก่งและเป็นหัวหน้าพรรคด้วยนะครับ จริงๆแล้วถ้าหัวหน้าพรรค คนหนึ่งเป็นนายกอีกคนหนึ่งเป็นประธานสภาก็ไม่เลวนะผมว่านะ
สัมภาษณ์แบบนี้แน่นอนว่าเป็นเรื่องสิครับ
บ้า
คุณสิริกัญญาจากพรรคก้าวไกลเขาก็ออกมาสัมภาษณ์เหมือนกันว่าเขาอยากได้ไม่อยากจะให้ตำแหน่งเก้าอี้ประธานสภาตกไปอยู่กับคนอื่นเพราะเขาจะได้ผลักดันวาระของเขาได้วาระที่จะผลักดันกว้างๆนะครับก็คงจะได้เห็นกันบนหน้าจอแล้วแต่ความสำคัญจริงๆก็คือวาระต่างๆที่ก้าวไกลไปหาเสียงเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นวาระการปฏิรูปกองทัพการแก้112การปฏิรูปตำรวจมันมีประเด็นแหลมคมที่เหยียบตีนเหยียบตาปลาชาวบ้านเขาเต็มไปหมดดังนั้นไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมก้าวไกลอยากได้
การที่พรรคที่มีจำนวนสสมากเป็นอันดับหนึ่งจะขอตำแหน่งประธานสภาเพื่อเป็นประมุขในฝ่ายนิติบัญญัติด้วยในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องผิดแผกอะไรนะคะแล้วเราก็มีวาระที่ชัดเจนว่าเราจะขับเคลื่อนในฐานะที่มีตำแหน่งประธานรัฐสภาอย่างไรค่ะคงต้องพูดคุยกันว่าวาระเหล่านี้จะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างไรค่ะพรรคก้าวไกลเองก็มีสสหลายท่านที่มีความเหมาะสมนะคะที่จะดำรงตำแหน่งนี้นะคะไม่ใช่แต่เรื่องของการควบคุมการประชุมอย่างเดียวยังมีประเด็นในเรื่องของการขับเคลื่อนฟื้นฟูประชาธิปไตยในฐานะประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติในฐานะที่ได้กำกับดูแลสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเช่นเดียวกันเราก็ต้องยืนยันค่ะว่าในอดีตก็มีประธานสภาผู้แทนราษฎรที่อาจจะมีอายุน้อยหลายท่านแต่ว่าเราคิดว่าตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นนะคะเราจำเป็นที่จะต้อง ให้โอกาสที่จะมีการที่จะเข้ามาทำนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นยากถ้ายังคงยึดติดกับเรื่องของประเด็นของความอาวุโส ของประสบการณ์มากเกินไปค่ะ
ฟังดูแล้วเนี่ยเหตุผลของทางก้าวไกลมันก็ฟังขึ้นฟังดูน่าเชื่อถืออยู่ใช่ไหมฮะกับการที่เขาบอกว่าโอเคเขามีวาระที่อยากจะผลักดันแล้วเขาก็เห็นถึงความสำคัญของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเพราะประธานนั้นเนี่ยสามารถที่จะบรรจุวาระต่างๆฟันธงควบคุมการประชุมได้ตั้งแต่การเสนอยติไปยันการปิดประชุมเลยเขาก็อยากที่จะทำให้การขับเคลื่อนวาระต่างๆมันเป็นไปได้อย่างดีครับส่วนเพื่อไทยบอกว่าเอ้าอย่างนั้นมันจะรวบตึงเกินไปหรือเปล่าเตะหมูเข้าปากหมาเกินไปไหมเพราะว่าถ้าก้าวไกลได้ทั้งนายกได้ทั้งในส่วนของประธานสภาต่อให้ในกฎหมายจะบอกว่าประธานรัฐสภาต้องทำหน้าที่โดยไม่โน้มเอียงไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นไปได้เหรอครับผมถามจริงเป็นไปได้เหรอครับ
นั่นไง
ประธานสภาอยู่ที่ใครพรรคนั้นก็ควบคุมสภาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นพรรครัฐบาลเสียงข้างมากรอบที่แล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าคุณชวนได้ขึ้นมาเนี่ยนั่นเป็นเพราะการต่อรองกันอย่างหนักระหว่างประชาธิปัตย์กับพรรคลุงตู่อันนั้นเป็นกรณียกเว้นแต่ถ้าดูจากประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่เราเห็นเรื่อยๆมาใครเป็นรัฐบาลประธานสภาก็มาจากคนนั้นแหละมันทำให้การทำงานราบรื่นในเมื่อเป็นแบบนี้คนเขาก็ตั้งคำถามได้ใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเพื่อไทยที่ออกมาแสดงว่าอยากได้ตำแหน่งเนี้ยอยู่กับพรรคเพื่อไทยเป็นเพราะว่าเพื่อไทยต้องการแบ่งอำนาจให้มันสมดุลกันระหว่างพรรคใหญ่เพียงเท่านั้นหรือเปล่ามีประเด็นที่ต้องการจะนำเสนอที่สำคัญที่ต้องอาศัยประธานสภาหรือเปล่ามีบุคลากรสำคัญที่เพียบพร้อมแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติตำแหน่งหน้าที่ได้เป็นอย่างดีหรือเปล่าหรือคำถามที่คนเขาคิดได้ก็คือเพื่อไทยแค่ไม่อยากให้ก้าวไกลได้ตำแหน่งประธานสภาหรือเปล่าทำไมเพื่อไทยถึงจะไม่อยากให้ก้าวไกลได้ตำแหน่งประธานสภาจุดนี้น่าสนใจครับเพราะมันไปสอดคล้องกับทฤษฎีของคุณปลื้มที่เคยนำเสนอเอาไว้ก่อนหน้าว่าฝ่ายอำนาจมืดรัฐซ้อนรัฐหรือ regime เนี่ยหรือถ้าผมจะแปลให้มันคุ้นอาจจะคุ้นกับคำว่าอำมาตย์มากกว่ากลุ่มคนเหล่านี้ที่มีองคาพยพอยู่ทั่วไปเป็นคนที่คอยชักใยอยู่ในมุมมืดคนเหล่านี้เขาไม่พร้อมที่จะให้ก้าวไกลได้มาทำอย่างที่เขาอยากจะทำหรอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่ใน MOU และไม่อยู่ใน MOU มันขัดลาภเขาหากเราจะคิดต่อยอดจากสิ่งที่คุณปลื้มนำเสนอว่าท้ายที่สุดแล้วฝั่ง regime ก็จะทำทุกอย่างทำทุกวิถีทางรวมไปถึงการกดดันพรรคเพื่อไทยให้ตกที่นั่งลำบากต้องมาขัดขวางแข่งขันกับก้าวไกลเองเพื่อไม่ให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมผมไม่ได้กล่าวหาว่าเพื่อไทยเป็นอย่างนั้นจริงและผมก็ไม่ได้พูดว่าทฤษฎีของคุณปลื้มนั้นมีความน่าเชื่อถือหรือไม่มีความน่าเชื่อถือเพียงแต่กำลังบอกว่าของแบบนี้มันคิดกันได้ทฤษฎีสมคบคิดแบบนี้มันถูกแพร่หลายในสังคมได้จริงและถ้าเพื่อไทยยังคงยืนหยัดท่าทีแบบนี้มันก็จะยิ่งทำให้เกิดคำถามต่อพรรคเพื่อไทยมากขึ้นไม่เป็นผลดีกับใครเลยแล้วทางออกมันจะไปได้ทางไหนอาจารย์ปริญญาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับแนะทางออกไว้3ทางทางแรกครับสู้กันลุยสุดลิ่มทิ่มประตูก้าวไกลเป็นนายกและเป็นประธานสภาด้วยเปิดหน้าชกฝั่งประชาธิปไตยซัดกับอำนาจนิยมเก่าเพื่อเขาจะไปผลักดันประเด็นแหลมคมต่างๆในขณะที่เพื่อไทยแลกกันโดยการเอาตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญสำคัญที่คิดว่ามีวาระนโยบายที่ได้ไปหาเสียงเอาไว้ก่อนหน้าให้สำเร็จก็แลกกันไปผลักดันเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องทำให้ประชาชนกินอิ่มก้าวไกลไปผลักดันเรื่องของสังคมการเมืองที่ทำให้คนไทยนอนหลับหรือทางออกที่2คุยกันไม่ได้ก้าวไกลยอมถอยเอาแค่คุณพิธาเสนอชื่อเป็นนายกให้ผ่านเพื่อไทยเป็นประธานสภาไปแทนแบ่งหน้าที่กันทำจับมือให้มั่นเราประนีประนอมถึงเวลา อยู่ในสภาเพื่อไทยอาจจะต้องโชว์สปิริตทำหน้าที่อย่างชัดเจนตอบสนองเสียงของประชาชนหรือ 3 ฉีกเลยเมื่อทะเลาะกันนะถ้าอย่างนั้นใช้ประธานสภาคนกลางคัดเลือกคนที่เหมาะสมจากใน8พรรคที่มาร่วมรัฐบาลกันนั่นแล้วก็เลือกคนนั้นเข้ามานั่งทำหน้าที่ก่อนคนหนึ่งที่มีชื่ออยู่ในความสนใจของสื่อว่าอาจจะเข้ามาได้คือคุณวันนอร์ซึ่งก็เพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติอยู่มานานทำการเมืองมานานมีประสบการณ์และแน่นอนว่าเป็นที่น่าเคารพแต่ก็มีข้อที่อาจจะทำให้หลายคนมองว่าไม่เหมาะสมมากนักก็คือวัยของคุณวันนอร์นั่นเองที่ณตอนนี้80เข้าไปแล้ว ในสนามตีกันขนาดนี้ครับฝั่งประชาธิปไตยกองเชียร์ก็ไม่น้อยหน้ากองเชียร์ของก้าวไกลและกองเชียร์ของเพื่อไทยก็ซัดกันยับเหมือนกันครับเป็นเพราะประเด็นความเหม็นขี้หน้ากันของทั้งสองฝ่ายตลอด4ปีที่ผ่านมาการทำหน้าที่มันก็มีข้อเปรียบเทียบมีความชัดเจนของจุดยืนทางการเมืองที่ไม่เหมือนกันเพื่อไทยกองเชียร์เขาก็บอกว่าเขาเหม็นหน้าติ่งส้มเหลือเกินขี้โวยวายชิบหายน่ารำคาญชิบหายไร้มารยาทชิบหายจะมาคาดคั้นอะไรขนาดเรื่องที่ว่าจะตั้งรัฐบาลแข่งหรือไม่ตั้งรัฐบาลแข่งพูดกันไป500ครั้งแล้วไม่จะตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลถึงขนาดจะวางมวยคุณสิทธาอยู่แล้วทำไมกองเชียร์ส้มถึงจะต้องคาดคั้นเอาอะไรกับเพื่อไทยขนาดนี้มารยาททางการเมืองอ่ะเขาไม่ต้องพูดหมดหรอกไม่ต้องพูดชัดขนาดนั้นหรอกอยู่ฝั่งเดียวกันใจซื้อใจดิวะในขณะที่ฝั่งกองเชียร์ส้มเขาก็เหม็นหน้าเพื่อไทยเหมือนกันพอกันแหละก็เพราะอีความอ้ำมึงอึ้งความเป็นนักการเมืองเก่าที่ทำให้เขาไม่ชอบปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าฐานเสียงของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันมีคนรุ่นใหม่อยู่เยอะและกลุ่มคนเหล่านี้เขาก็มีความไม่พอใจกับท่าทีที่ไม่ชัดเจนของเพื่อไทยมากเหมือนกันเขาไม่มั่นใจว่าทำไมพรรคเพื่อไทยจะต้องกักซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมว่าพูดกักคุณพูดกักอยู่แล้วเพราะว่าตามมารยาททางการเมืองเนี่ยมันไม่มีใครที่จะไปโง่ปิดทางตัวเองขนาดนั้นหรอกเกิดพูดว่ายังไงก็ต้องอยู่กับก้าวไกลไม่ทิ้งก้าวไกลยังไงก็จะผลักดันให้คุณพิธาเป็นนายกชิบหายดิครับมันกลับลำไม่ได้ครับมันพูดไม่ได้ถ้าพูดไปแล้วอ่ะเกิดมีอะไรฉุกเฉินอุบัติเหตุขึ้นมามันอ้างไม่ได้เลยว่าผมไม่เคยพูดเพราะนี่สำคัญนะครับในเมื่อมุมมองต่างกันแน่นอนมันก็เกิดการเหม็นขี้หน้ากันตรงนี้มันเอฟเฟกต์กับบรรยากาศทางการเมืองทั้งหมดสำคัญว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถประนีประนอมกันได้หรือเปล่าตรงนี้ก็น่าสนใจฮะเพื่อไทยกับก้าวไกลมันจะสามารถยอมให้กันได้ไหมยอมให้กันได้มากเท่าไหร่หรือว่าสุดท้ายประชาธิปไตยจะแพ้เพราะอีแค่เก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรแค่ตัวเดียวผมบอกได้เลยนะฮะว่าไม่ว่าเพื่อไทยหรือก้าวไกลที่เดินเกมผิดแล้วทำให้รัฐบาลครั้งนี้ไม่สามารถจัดตั้งได้ประชาชนเขาสาปส่งคุณเชื่อไหมป่านนี้อีกฝั่งแม่งหัวเราะกันฟันหลุดแล้วนะเราเพิ่งผ่านการเลือกตั้งมาฝั่งประชาธิปไตยเพิ่งชนะศึกแรกเท่านั้นสงครามยังไม่จบแย่งเหี้ยอะไรกันแค่เก้าอี้ตัวเดียวทั้งคู่ต่างเป็นความหวังทางประชาธิปไตยของประชาชนที่รวมกันแล้วเกือบ 25 ล้านเสียงที่เลือกคุณเข้ามา เขาอยากเห็นทั้งสองฝ่ายจับมือกันเพื่อต้านผลพวงรัฐประหาร และทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้อย่างแท้จริง ฝั่งนู้นเนี่ยมันยิ่งแซะๆอยู่ว่าสังคมไทยไม่พร้อมสำหรับประชาธิปไตย นักการเมืองจะทำให้บ้านเมืองแตกแยกทะเลาะกันขนาดนี้นะ เดี๋ยวโคตรพ่อโคตรแม่มึงก็มายึดอำนาจอีก กูละเหนื่อย
ไปแล้วครับคุณผู้ชมม้วนหน้าพบกันใหม่ขอบคุณครับ
ดัง แก้วบางเขาทุบทิ้งแต่
ไอ้สัส